สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต่อตระกูลพอดแคสต์ พื้นที่สำหรับคนที่เชื่อว่าเราทุกคนสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมได้เสมอครับ อยากจะให้คุณลองนึกย้อนกลับไปถึงครั้งล่าสุดนะครับที่คุณต้องเจอกับอะไรที่ยากจริงๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายในที่ทำงาน การพยายามเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างการเขียนโค้ดหรือว่าเล่นดนตรี หรือแม้แต่การพยายามแก้ไขความเข้าใจผิดกับคนใกล้ตัวนะครับ ในวินาทีนั้นมีเสียงแบบไหนดังขึ้นในหัวของคุณบ้างครับ เป็นเสียงที่บอกว่าเรื่องนี้มันเกินความสามารถของเรา เราทำไม่ได้หรอกหรือเปล่า หรือว่าเป็นเสียงที่บอกว่าโอเค นี่มันยากนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะลองดูสักตั้ง มันต้องมีวิธีสิใช่ไหมเสียงเล็กๆที่ดังขึ้นในหัวเรานะครับในวินาทีแห่งความท้าทายเหล่านั้นก็คือตัวสะท้อนกรอบความคิดหรือว่า mindset ของเรานั่นเองครับ และมันก็คือตัวแปรที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ที่จะกำหนดว่าเราจะยอมแพ้ หยุดนิ่งอยู่กับที่ หรือว่าจะก้าวข้ามขีดจำกัดและเติบโตขึ้นไปอีกระดับครับ episode นี้นะครับไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลนะครับแต่ว่าอยากจะชวนคุณมาทำเวิร์กช็อปทางความคิดไปด้วยกัน เราจะมาผ่าตัดกรอบความคิดที่เรียกว่า fixed mindset และก็เรียนรู้วิธีปลูกฝังกรอบความคิดที่แข็งแกร่ง และก็ยืดหยุ่นอย่าง growth mindset ซึ่งก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาตนเองในทุกมิติของชีวิตครับมาติดตาม part ที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ part ที่หนึ่งนี้จะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของต้นตอของความเชื่อ ว่าระหว่าง Fixed Mindset และก็ Growth Mindset นั้นคืออะไรกันแน่ครับ แนวคิดนี้นะครับถูกทำให้โด่งดังโดยดอกเตอร์แคโรล เดเวก นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด จากหนังสือระดับโลกของเธอนะครับที่ชื่อว่า Mindset The New Psychology of Success เธอค้นพบว่ามนุษย์คนเรานั้นมีกรอบความคิดหลักๆอยู่สองแบบ ที่ส่งผลต่อทุกการกระทำของเราครับ แบบแรกก็คือ Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว แก่นความเชื่อก็คือว่าคนกลุ่มนี้นะครับเชื่อลึกๆว่าคุณสมบัติพื้นฐานของมนุษย์เรา เช่นสติปัญญาความสามารถ หรือว่าพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้ว และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ซึ่งพวกเขามองว่าคนเราเกิดมาพร้อมกับโควต้าความฉลาด หรือว่าความเก่งในระดับหนึ่ง ซึ่งเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนกับคุณเชื่อว่าสมองของคุณเป็นก้อนหินที่มีขนาดเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่สามารถใหญ่ขึ้นหรือว่าแข็งแรงขึ้นได้ครับ แต่ผลลัพธ์ในชีวิตจริงนั้นนะครับ เป้าหมายหลักก็คือการดูดีและก็พิสูจน์ว่าตัวเองฉลาด หรือว่ามีความสามารถตลอดเวลา เมื่อเจอความท้าทาย พวกเขาจะหลีกเลี่ยง เพราะกลัวความล้มเหลวที่จะมาตอกย้ำว่าฉันไม่เก่งจริง และก็เมื่อเจออุปสรรคนะครับ เขาจะรู้สึกท้อแท้และก็ยอมแพ้ง่าย เพราะคิดว่าความสามารถของเรามีแค่นี้ ความพยายามมองว่าเป็นสิ่งไร้ค่า หรือว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ ซึ่งถ้าเก่งจริงต้องทำได้เลยสิ คำวิจารณ์นะครับ เขาจะรับไม่ได้ และก็มองว่าเป็นการโจมตีตัวตนโดยตรง ส่วนความสำเร็จของผู้อื่นนั้น เขาจะรู้สึกอิจฉา และก็ถูกคุกคาม เพราะมันเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่านั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่านะครับ แบบที่สองก็คือ growth mindset หรือว่ากรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งไม่แก่นความเชื่อที่ว่าคนกลุ่มนี้เชื่อว่า ความสามารถและสติปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาและเติบโตได้ผ่านความทุ่มเท การเรียนรู้จากความผิดพลาด และก็กลยุทธ์ที่ดีครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ พวกเขามองว่าสมองเป็นเสมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งฝึกฝน ยิ่งใช้งานในเรื่องที่ท้าทาย มันก็จะยิ่งแข็งแรง และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ซึ่งแนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ ที่เรียกว่า neuroplasticity ที่พิสูจน์แล้วว่าสมองของเรานั้นสามารถสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ตลอดชีวิต ผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์ครับ ซึ่งผลลัพธ์ในชีวิตจริงก็คือ การมีเป้าหมายหลักก็คือการเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น คนเหล่านี้จะคิดว่าเมื่อเจอความท้าทายเนี่ย พวกเขามักจะวิ่งเข้าหา เพราะมองว่ามันคือโอกาสในการยืดขยายความสามารถ และเมื่อพวกเขาเจออุปสรรค พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่มองว่าเป็นปริศนาที่ต้องหาทางแก้ไข เขามองว่าความพยายามคือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความเชี่ยวชาญ เขามองว่าคำวิจารณ์ต่างๆ เป็นข้อมูลล้ำค่าที่จะช่วยให้ตัวเองพัฒนาได้เร็วขึ้น และเขามองความสำเร็จของผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจ และก็เป็นกรณีศึกษาให้เรียนรู้นี่นะ แล้วก็นี่คือจุดที่น่าสนใจนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มี mindset แบบใดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราอาจจะมี growth mindset ในเรื่องงาน แต่กลับมี fixed mindset ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นได้ครับ เป้าหมายของเราในวันนี้คือการฝึกฝนให้เสียงของ growth mindset มันดังกว่าและก็ชัดเจนกว่าในทุกๆด้านของชีวิตครับ ในส่วนของ part ที่สองสำหรับเรื่องนี้นะครับ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของผลกระทบโดมิโนว่ามีผลกระทบอย่างไรกันบ้าง mindset ได้มีการกำหนดชะตาชีวิตเราได้อย่างไร เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจนิยามของมันแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าว่า mindset ที่แตกต่างกันนี้ มันสร้างผลลัพธ์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวในชีวิตจริงได้อย่างไรครับ หนึ่ง ในโลกของการทำงานและก็อาชีพ สถานการณ์ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่น บริษัทนำซอฟต์แวร์ตัวใหม่เข้ามาใช้ และก็คุณจะต้องเรียนรู้มันให้ได้ภายในหนึ่งเดือน เสียงของ Fixed Mindset นะครับ ก็จะบอกว่าโอ้ย ฉันเนี่ยเป็นคน low tech นะ เรียนรู้เรื่องแบบนี้ไม่ไหวแน่ๆ เดี๋ยวก็ทำพัง ให้คนอื่นทำดีกว่า และก็ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะหลีกเลี่ยงการใช้งาน ทำงานได้ช้าลง และก็ถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่พร้อมปรับตัว ทักษะของคุณก็จะหยุดนิ่ง แต่ว่าเสียงของ Growth Mindset จะบอกกับคุณว่า โอ้โห มันน่าสนใจดีนะ แม้ว่าตอนแรกๆนี่อาจจะงงๆหน่อย แต่ว่าเนี่ยคือโอกาสที่จะมีโอกาสได้ up skill ใหม่ๆ แล้วก็ลองหาคอร์ส เรียนออนไลน์กันดีกว่านะ เพื่อจะได้มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น เอ๊ะ หรือว่าจะไปถามน้องแผนก ไอ ที ให้เขาช่วยสอนเรากันดีกว่า ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยนะครับ เพราะว่าพร้อมจะเรียนรู้และก็ปรับตัว และก็คุณเนี่ยก็จะมีทักษะเพิ่มขึ้น และก็มีโอกาสเติบโตในองค์กรที่มากกว่าแน่นอนครับ สอง นะครับ เรามาดูในโลกของความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ถ้าเกิดว่าเกิดสถานการณ์เช่น คุณกับคนรักมีเรื่องทะเลาะกันในประเด็นเดิมๆซ้ำๆ ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ถ้าเกิดว่าเป็น Fixed Mindset นั้นนะครับ เขาจะบอกในหัวสมองของเราว่า เราก็เป็นของเราแบบนี้เนี่ยแหละ เขาก็เป็นของเขาแบบนั้น คงจะเข้ากันไม่ได้จริงๆ หรือพูดไปก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นแน่ๆ และผลลัพธ์ก็คือความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยกำแพง ซึ่งไม่มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และอาจจะจบลงด้วยการเลิกราก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงของ growth mindset นะครับ เขาจะบอกในหัวของเราว่า โอเค การที่เราทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ก็แสดงว่าวิธีสื่อสารของเราเนี่ย มันยังไม่ work เราจะต้องลองหาวิธีพูดคุยแบบใหม่ๆ เพื่อให้เข้าใจมุมมองของเขาได้มากขึ้นนะ และผลลัพธ์ก็คือความขัดแย้งก็จะกลายเป็นโอกาสในการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรง และก็พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันนั่นเองครับมาถึงข้อที่สามนะครับ เรามาดูในโลกของสุขภาพ แล้วก็การดูแลตัวเองกันบ้างดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ดังต่อไปนี้เกิดขึ้น เช่น คุณตั้งใจจะเริ่มออกกำลังกาย แต่คุณทำได้สามวัน ก็รู้สึกเหนื่อย และก็ปวดตัวจนท้อ ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงของ Fixed Mindset นะครับ เขาจะบอกว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนสายออกกำลังกาย ร่างกายเรามันไม่ไหวจริงๆอ่ะเลิกดีกว่า และผลลัพธ์ก็คือ คุณจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ และสุขภาพก็อาจจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนเสียงของ growth mindset จะบอกกับเราในหัวว่า โอเค ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยมันหนักจริงๆ แต่ความปวดเมื่อยนี่แหละคือสัญญาณบอกว่ากล้ามเนื้อของเราปรับตัว วันนี้ถ้าเกิดว่าเหนื่อยเราอาจจะพักก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยลองลดความหนักลงหน่อย แต่ว่าเราจะพยายามทำให้สม่ำเสมอให้ได้ และผลลัพธ์ก็คือ คุณจะสามารถสร้างนิสัยการออกกำลังกายได้สำเร็จนะครับ และก็มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นในระยะยาวนั่นเองครับ เห็นหรือเปล่าครับว่ามันเป็นเหมือนโดมิโนจริงๆ ความเชื่อเล็กๆอันหนึ่งนะครับ สามารถล้มทับการกระทำ และก็การกระทำก็ล้มทับผลลัพธ์ในชีวิตไปเรื่อยๆ ซึ่งการเปลี่ยน mindset ก็เหมือนกับการหยุดโดมิโนตัวแรก ไม่ให้ล้มผิดทางนั่นเองครับ มาดูในส่วนที่สาม part ที่สามกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นเรื่องราวของ The Growth Mindset Gym นะครับ ก็บอกว่ามี ห้า ท่าบริหารสมองสู่การเติบโต มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของ episode นี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือแล้วเราจะฝึกฝนมันได้อย่างไรนะครับ ซึ่งขอเรียกมันว่าโรงยิมสำหรับ Growth Mindset ครับ นี่คือ ห้า ท่าบริหารง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแห่งการเติบโตให้แข็งแรงนะครับ ท่าที่หนึ่งครับ ให้คุณเนี่ยเป็นนักสืบแล้วก็จับเสียงในหัวนะครับขั้นแรกนะครับก็คือการตระหนักรู้ครับ คุณจะต้องเป็นนักสืบที่คอยดักฟังเสียงของ Fixed Mindset ในหัวตัวเองก่อน เมื่อไรก็ตามนะครับที่คุณรู้สึกอยากยอมแพ้ กลัวความท้าทาย หรือว่าหงุดหงิดกับคำวิจารณ์ ให้หยุดนะครับ แล้วก็ถามตัวเองว่าตอนนี้เสียงในหัวกำลังพูดว่าอะไรครับ ต่อมาก็คือให้ลองนะครับตั้งชื่อให้เสียงนั้นดูครับ อาจจะชื่อว่านายขี้กลัว หรือว่านางสาวสมบูรณ์แบบและการทำแบบนี้นะครับจะช่วยคุณเนี่ยแยกตัวตนของคุณออกจากเสียงนั้นได้ มันไม่ใช่คุณ แต่เป็นแค่เสียงที่คุณสามารถเลือกที่จะไม่เชื่อได้ครับ ตัวอย่างนะครับ เมื่อเจ้านายให้งานที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าเสียงในหัวของคุณบอกว่า อุ้ยทำไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวก็ขายขี้หน้า ให้คุณรู้ทันครับ แล้วก็พูดกับตัวเองว่า อ๋อ นายขี้กลัวโผล่ออกมาแล้ว ขอบใจในที่เป็นห่วง แต่ว่าฉันจะลองทำมันดู นี่นะครับส่วนท่าที่สองนะครับคือการแปลงสารด้วยพลังของคำว่ายังครับ เคล็ดลับก็คือมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ ทุกครั้งที่คุณจับเสียง Fixed Mindset ได้ ให้คุณลองแปลสารหรือว่า reframe ประโยคนั้นใหม่ด้วยการเติมคำวิเศษหนึ่งคำเข้าไป นั่นก็คือคำว่ายังครับ ตัวอย่างก็คือ ฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้ ให้คุณเพิ่มคำว่ายังเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็น ฉันยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ฉันทำไม่สำเร็จ ให้คุณเพิ่มคำว่ายังเข้าไป มันก็จะกลายเป็น ฉันยังทำไม่สำเร็จ วิธีนี้มันไม่ได้ผล ให้คุณเพิ่มคำว่ายังเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า วิธีนี้มันยังไม่ได้ผล ทำไมรู้ไหมครับ คำว่ายังแค่คำเดียวนี้สามารถเปลี่ยนประโยคที่ปิดตาย ให้กลายเป็นสถานการณ์ที่เปิดกว้าง และก็มีหวังได้ทันที ซึ่งมันบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่เป็นเพียงจุดหนึ่งของเส้นทางของการเรียนรู้ที่เรายังไปไม่ถึงนั่นเองครับ ท่าที่สามนะครับ เขาบอกว่าให้วิ่งเข้าหาความท้าทายที่พอดีพอดี จงใจเลือกทำในสิ่งที่ท้าทาย แต่ต้องเป็นความท้าทายที่พอดีครับ คือไม่ง่ายจนน่าเบื่อ และก็ไม่ยากจนเกินไปจนท้อแท้ ให้นึกถึงการเล่นเกมนะครับ คุณจะสนุกที่สุดในด่านที่ต้องใช้ความพยายาม และก็ความคิดนิดหน่อย จึงจะผ่านได้ วิธีทำนะครับ ในแต่ละสัปดาห์ ลองตั้งใจทำอะไรสักอย่างที่อยู่นอก comfort zone ของคุณ เช่น อาสา present งาน หน้าห้องประชุมนะครับ ลองทำอาหารเมนูใหม่ที่ซับซ้อนขึ้น หรือว่าอ่านหนังสือในหมวดที่คุณไม่เคยสนใจบ้าง ท่าที่สี่ เขาบอกว่าให้ตกหลุมรักกระบวนการ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากการชื่นชมผลลัพธ์สุดท้าย เช่นสอบได้ A ปิดโปรเจกต์สำเร็จ มาเป็นการชื่นชมแล้วก็ให้รางวัลกับกระบวนการและความพยายามนะครับ ให้ลองทำ process journal หรือว่าบันทึกความพยายามดูครับ แทนที่จะเขียนว่าวันนี้ฉันทำอะไรสำเร็จ ให้เขียนว่าวันนี้ฉันพยายามเรื่องอะไรบ้าง ฉันเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดวันนี้ ฉันภูมิใจในความอดทนของตัวเองตอนที่เจอปัญหานี้ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะสร้างแรงจูงใจจากภายในให้คุณอยากพยายามต่อไปในทุกๆวันครับ มาถึงท่าที่ห้ากันบ้างนะครับ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนคำวิจารณ์เป็นเข็มทิศ นั่นก็คือการฝึกมองว่าคำวิจารณ์ที่มีเหตุผลและก็สร้างสรรค์ก็คือของขวัญคือข้อมูลที่จะช่วยชี้ทางให้คุณพัฒนาได้เร็วขึ้น แทนที่จะตั้งป้อมป้องกันตัวเอง ให้เปลี่ยนเป็นโหมดนักเรียนผู้กระหายความรู้ โดยใช้เทคนิคขอบคุณและถามต่อนะครับ เมื่อมีคนให้ feedback คุณ ประโยคแรกที่คุณควรจะพูดก็คือ ขอบคุณมากครับสำหรับ feedback จากนั้นก็ตามด้วยคำถามเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเช่น ตรงจุดที่คุณบอกว่ามันยังไม่เคลียร์พอเนี่ย ช่วยยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าอยากให้เพิ่มตรงไหน การทำแบบนี้จะลดความรู้สึกต่อต้านของตัวเอง และทำให้ผู้ให้ feedback เนี่ยรู้สึกว่าคุณเปิดรับมันจริงๆ มาถึง part ที่สี่กันแล้วนะครับ นั่นคือบทสรุปและก้าวต่อไป การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนะครับ อยากจะขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเปลี่ยน mindset เนี่ยมันไม่ใช่การกดสวิตช์เปิดปิดนะครับ คือมันทำไม่ได้ในทันที แต่มันคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ มันคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทางครับ จะมีวันที่เสียงของ Fixed Mindset ดังกว่าปกติ และนั่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ สิ่งสำคัญก็คือการที่คุณรู้ทัน และค่อยๆดึงตัวเองกลับมาสู่เส้นทางของ Growth Mindset ได้ ให้ลองนึกภาพดูนะครับว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าทุกครั้งที่เจอปัญหา คุณมองเห็นโอกาส ถ้าทุกครั้งที่ล้มเหลว คุณมองเห็นบทเรียน และถ้าทุกครั้งที่คุณเจอคนที่เก่งกว่า คุณมองเห็นแรงบันดาลใจ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และก็คุณจะปลดล็อกศักยภาพในตัวเองได้อย่างมหาศาลครับ และก็ขอทิ้งท้ายนะครับด้วยคำเปรียบเปรยนะครับ เปรียบเทียบที่ชอบมากๆมาฝากกันด้วยนะครับ เขาบอกว่าคนที่มี Fixed Mindset มองตัวเองเป็นเหมือนรูปปั้นที่แกะสลักเสร็จแล้ว หน้าที่ของเขาก็คือการขัดมันให้เงางาม และปกป้องไม่ให้มันบุบสลาย ในขณะที่คนที่มี Growth Mindset นั้นเขาจะมองตัวเองเป็นเหมือนดินเหนียว ที่พร้อมจะถูกปั้น พร้อมจะถูกเติม ถูกปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ตลอดเวลานะครับ พวกเขาสนุกกับการเรียนรู้ และก็เติบโตเป็นรูปทรงใหม่ๆ ที่ดีขึ้น และก็แข็งแกร่งขึ้นเสมอครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ต่อตระกูลก็อยากจะชวนทุกคนนะครับให้เลือกท่าบริหารสมองนะครับไปใช้แค่หนึ่งท่านะครับ นั่นก็เริ่มจากการใส่คำว่ายังนะครับ เข้าไปในพจนานุกรมส่วนตัวของคุณครับ หรือว่าอาจจะลองขอบคุณใครสักคนที่ให้ feedback กับการทำงานของคุณนะครับ เริ่มจากก้าวเล็กๆนี่แหละนะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของคุณอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณที่ใช้เวลาในการเรียนรู้และก็เติบโตไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามต่อตระกูลพอดแคสต์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งเราจะมาค้นพบเครื่องจักรใหม่ๆ ในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมไปพร้อมๆกัน วันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมลาไปก่อน สวัสดีครับ